อยากให้น้องมาสักไม้ดีก็ดีของพี่ไม่ใหญ่เท่าเขาใครของเขามันใหญ่เท่าแขนและใครของพี่มันใหญ่เท่าขา น้องบอกชอบมากเลยพี่จ๋าแล้วน้องก็ไปกับ
สวัสดีค่ะทุกคน คิดถึงกันหรือเปล่า ดูแล้วอย่าลืมกดติดตามให้พู่ด้วยนะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่อง FB ชมพู่นะคะ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้พู่ด้วยนะ วันนี้พู่จะมาสอนแต่งอีโมจินะคะ จากคลิปที่แล้วที่พู่ได้ทำไปแล้วนะ ซึ่งมันมีความยุ่งยากนิดนึงนะคะทุกคน แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ วันนี้พู่จะมาทำให้ดูอีกนะคะ ทำแบบง่ายๆเนาะ แต่วันนี้พู่จะมาแต่งเป็นอีโมจิผู้ชายนะคะ เพราะว่าวันนั้นพู่แต่งเป็นผู้หญิงแล้วเนาะ ตัดก่อนเนาะ ทุกคนน่าจะมีอีโมจินะคะ เพราะว่าพู่ได้ส่งไปให้หลายคนแล้วเนาะ แต่ถ้าใครยังไม่มีอีโมจิก็สามารถทัก ไอ จี มาได้นะคะ เดี๋ยวพู่จะทำให้เนาะ โอเค เราต้องตัดอีโมจิที่เราจะเอาก่อนนะคะ ที่แอปนี้เลยนะ วันนี้เราจะมาใช้แค่แอปเดียวนะทุกคน อันนี้พู่ได้ทำไปแล้วนะ เอาไม่เอาไม่เอา โอเค จากนั้นให้ทุกคนกดไปตรงนี้นะ แล้วเราก็มาตัดค่ะ ตัดออก บุคคล โอเคค่ะทุกคน มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ทุกคนก็จะต้องไปเติมนิดนึงนะ อยากเติมอันไหนก็เติม แล้วก็ลบอันที่แบบมันเกินมานะ พอตัดเสร็จแล้วก็กดไปที่สติกเกอร์ค่ะ จากนั้นพู่ก็จะพิมพ์ไปว่าแว่นตาสีดำนะคะทุกคน แล้วพู่ก็จะเลือกมาปิดตานะคะ แบบนี้เนาะ นี่นะคะ ปิดให้มันพอดีตานะ ต่อมาก็จะพิมพ์ว่าสร้อยคอนะคะ วันนี้จะแต่งแบบเป็นผู้ชายรวยๆนิดนึงนะ อันนี้ก็คือแบบมันเท่ดีนะคะ เป็นลุคแบบเท่ๆนะ แต่งเล่นๆก็ได้นะคะทุกคน นี่สร้อยคอสีทองนะคะ เราก็จะต้องจัดตำแหน่งให้มันตรงนิดนึงนะ มันก็จะใช้เวลาแต่งนิดนึงนะทุกคน เวลาเราจะทำอะไรมันก็ต้องใช้เวลานะคะ นี่นะคะ พอพอดีแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีตรงไหนเหลือหรือว่าเกินมาเราก็ กดไปที่ยางลบแล้วก็ลบนะ อันนี้ผู้จะปรับความทึบหน่อย นี่ แล้วผู้ก็จะไปกดยางลบเลย ลบ นี่มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน ต่อมาผู้ก็จะพิมพ์ว่า เงินมันนี่นะ เราจะเอาเงินไปใส่ตรงมือของเด็กผู้ชายคนนี้นะคะทุกคน แล้วก็เลื่อนหานิดนึงนะ เลื่อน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  นี่นะเงินมันนี่นะคะ เราก็แต่งแบบที่เราอยากจะแต่งนะคะทุกคน แต่งแบบแนวที่เราชอบเนาะ เราไม่จำเป็นต้องแต่งเหมือนที่ผู้แต่งให้ดูก็ได้นะคะ อันนี้ผู้แต่งให้ดูคร่าวๆนะ ผู้จะกดไปที่พอดีค่ะทุกคน แล้วผู้ก็จะเลือกสีดำนะคะ จากนั้นผู้ก็กดไปที่สติกเกอร์ต่อ แล้วก็เลือกว่ามันนี่นะ ก็เลือกอันนี้นะคะ สติกเกอร์แบบเงินปลิวนะ มาใส่ให้มันเป็นขอบนะคะทุกคน ทำมันใหญ่ๆนิดนึงนะ แล้วผู้ก็จะปรับความทึบค่ะทุกคน ปรับความทึบลงมานิดนึงนะ จะได้ดูจางๆ ไม่เข้มมากเกินไป แล้วผู้ก็จะลบเงินที่มัน แบบว่า ปิดหน้านะ ผู้จะลบลบตรงที่มันแบบไม่สวยนะ ลบปรับให้มันสวยนะ นี่มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน ก็อันเป็นว่าเสร็จแล้วนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม ผู้ด้วยนะคะ เดี๋ยวผู้จะหาคลิปใหม่ๆมาลงให้ทุกคนดูบ่อยๆนะคะ สำหรับใครที่เป็นผู้ชายหรือว่าเป็นผู้หญิงก็สามารถดูแล้วก็เอาไปปรับใช้ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ ผู้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ